เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันทฤษฎีมีนะครับ ต้องรู้ก่อน เพราะฉะนั้นประเด็นการปฏิรูปประเด็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยที่ผมเรียนก็ต้องมุ่งตรงไปสู่จุดที่มันสำคัญที่สุดนะจุดเริ่มต้นก็คือคนที่อายุน้อยนะครับ พัฒนาให้เต็มที่ ในวิถีทางที่เรา มองว่าเขาคือครอบครัวเดียวกับเรา ถ้าจะปรับการศึกษาหรือพูดถึงคอร์รัปชันต้องใช้การศึกษาซึ่งถูกออกแบบแล้วจากทฤษฎี เริ่มจากไหน เริ่มจากเด็ก ศึกษาอะไรบ้าง ศึกษาทั้งทางโลกทางธรรม ต่อไปนี้เราจะพัฒนาประเทศด้วยการหยิบเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วเดิม เราเรียกมันว่าปัญหา แล้วเราหยิบมันมาแก้นะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาซึ่งเป็นเชิงบวก